เหนื่อยแล้วนะ มีใครอยากขึ้นมาร้องไหมมีใครอยากขึ้นมาร้องไหมเราเล่นเราเล่นเราเล่นเราไม่ทำร้ายกันนะโอเค มา สนุกกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ขอดูมือคนอกหักมากินเหล้าวันนี้หน่อยได้ไหม อืม ไหนใคร อยู่ในความสัมพันธ์ toxic อยู่ขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมคะ ใครที่ แอบชอบเพื่อนตัวเองมานานมากแล้วแต่ว่าเขาก็ยังไม่รู้สักทีขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหม เฮ้ยมันต้องมีบ้างแล้วนะ แล้วใครที่ ยังลืมแฟนเก่าไม่ได้ขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ เออ เป็นเรื่องปกตินะคะบางทีเราก็จะมี แอบเผลอคิดถึงเขาแบบที่เราไม่ได้ตั้งใจบ้างนะ เพราะฉะนั้นสำหรับเพลงนี้นะคะขอมอบให้กับ ความรักที่เศร้าของทุกคนที่เคยผ่านมาหรือว่าใครที่กำลังเผชิญอยู่ร้องเพลงนี้ด้วยกันนะ มา อยู่ในทุกช่วงเวลา อยู่ในทุกคราวที่เธอเหงาใจ อยู่เป็นเพื่อนคอยปลอบ ทุกคืนว่าเธอหวั่นไหวไม่เคยจะไปไหนไกลแค่ในมือ อยู่ในทุกความลำบาก ไม่เคยได้พักน้ำอะไรไปกว่านี้แค่ได้อยู่คอยมองคอยดูสักที แต่ทีนี้ ไม่เป็นไร เมื่อไรที่เธอผิดหวัง ฉันจะปลอบโยนหัวใจ จะกี่แผลที่เธอเจอ ฉันจะเยียวยาให้หายแม้จะรู้ในตอนสุดท้ายเธอจะทิ้งกันแค่ได้ดูแลตอนเธอเหงา ซบลงตรงนี้ใกล้ๆฉัน และเธอไม่ต้องกลัวอีกต่อไป เธอตัวเองยังไม่ไหว หากโลกใบนี้ฉันจะเธอไปไหน ขอแค่เธอให้ แม้ว่าเธอไม่สนใจและแม้ว่าเธอไม่เคยเห็นแม้ว่าฉันจะเป็นคนเดียวที่เธอ นั้นมองผ่านแต่ขอให้เธอได้ลองดูมาจะอีกนานแสนนานสักเท่าไร โปรดจงให้ฉันเข้าไปแค่เธอจริงใจจริง ฉันจะปลอบโยน จะกี่แผลที่เธอเจอ ฉันจะเยียวยาให้หายและจะรู้ในตอนสุดท้ายเธอจะทิ้งกันแค่เธอดูแลต้องใจเหงา สองลองต้องเพียงเพียงแค่ฉัน แต่เธอไม่ต้องกลัวอีกต่อไป หากเธอจะยังดีอยู่ไหม แต่โลกตรงนี้ฉันจะเธอไปไหน ขอแค่เธอหายดี ขอแค่เธอ หายดี